เจอของจริง2วัยรุ่นซิ่งรถจักรยานยนต์แต่งท่อเสียงดังเจอรองผู้การเรียกอบรมสั่งยึดท่อเมื่อเวลา 17:30 น.พันตำรวจเอกสมชายอยู่สวัสดิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด ได้เดินทางไปทำภารกิจบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบพบ2วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งท่อเสียงดังบนถนน จึงได้ติดตามไปแล้วเรียกให้จอดบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.หนองเสม็ด ก่อนที่จะทำการอบรมถึงพฤติกรรมในการสร้างความรำคาญบนถนนหลวงซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้มีการปราบปรามจับกุมเด็กแว้นบนถนนหลวงและได้บอกให้ทั้งสองคนได้ทราบถึงปัญหาและผิดกฎหมาย นายเอนามสมมุติวัยรุ่นได้บอกว่าตนเองชอบแต่งท่อรถเป็นชีวิตจิตใจสะสมเงินวันละ20 บาทที่เหลือจากพ่อแม่ให้ไปเรียนหนังสือเก็บสะสมไว้ก็จะซื้อท่อสูตรแต่งและเป็นคนชอบแต่งรถ ทางด้านรองผู้การได้ทำการอบรมเด็กทั้งสองคนแต่ไม่มีการจับกุมแต่อย่างใดเพียงขอให้ไปเปลี่ยนท่อเดิมกลับมาอย่าสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนอีกซึ่งทั้งสองคนก็รับปากก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่สายตรวจนำรถไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเพื่อรอให้วัยรุ่นทั้งสองคนนำท่อมาเปลี่ยนก่อนที่จะทำการยึดท่อไว้เป็นของกลางและปล่อยตัวกลับไปบ้าน ในขณะเดียวกันพันตำรวจเอกสมชายอยู่สวัสดิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้เปิดเผยว่าหลังจากเจอรถทั้งสองคนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและท่อเสียงดังจึงได้เรียกให้จอดและพูดคุยให้ไปปรับเปลี่ยนไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านและให้ลดความคึกคะนองลงซึ่งอยากให้โอกาสเขาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งทางจังหวัดตราดเองก็ปราบปรามเด็กแว้นอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทางกับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ เป็นการลดความคึกคะนองของวัยรุ่นด้วยแล้วก็ ดูแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเด็กนี่น้องนี่ก็เรียนอยู่สารพัดช่าง เขาก็มีการศึกษานี่ก็ทำงานดี อาจจะ นี่บอกว่าแผ่นป้ายทะเบียนหายไปแจ้งหายแล้ว ก็ให้โอกาสเขาปรับเปลี่ยน
ตอนนี้ในพื้นที่มีเยอะไหมครับนาย
ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ ก็กำลังให้ตำรวจไปดำเนินการนะครับ ก็พยายามจะให้กวดขันพยายามจะให้กวดขัน ทำให้เรียบร้อยนะครับ
News24 ณัฐวุฒิ สวัสดิ์วารีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน